ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่สำคัญเลยให้ศรัทธาเลย ผมศรัทธาแม้กระทั่งว่าชื่อผมชื่อจอมพลสุภาพมีหลายคนบอกว่าอาจารย์ชื่อจอมพลชื่ออาจารย์มันเหนื่อยทั้งชาติผมก็ดีภูมิใจที่ผมเหนื่อยทั้งชาติทำไมก็ชื่อนี่คือชื่อที่พ่อผมตั้งให้ผมอะ จะกาลกินีได้ไงว่าพ่อกูตั้งใครมาด่าชื่อผมกาลกินีผมพูดกลับเลยบอกชื่อผมไม่ได้กาลกินีเพราะพ่อผมคนตั้งถ้าถ้าด่าอย่างนี้แสดงว่าคนตั้งก็กาลกินีด้วยดิ เพราะพ่อผมอะ มันเหนื่อยชีวิตก็เหนื่อยมันมีใครไม่เหนื่อยวะเปลี่ยนชื่อแล้วเหนื่อยไหมหรือเปลี่ยนชื่อปั๊บนอนกูรวยอย่างเงี้ยหรอ มึงก็ทำงานหนักเหมือนกูแหละ บางคนเปลี่ยนไปสิบชื่อสันดานเดิมเปลี่ยนเพื่อ เปลี่ยนไปสี่ชื่อปากหมาเหมือนเดิมเลยมึงจะเปลี่ยนทำไมวะชื่อมึงอะ ไม่ได้ช่วยให้ปากมึงดีขึ้นเลย มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่ตัวเรา นามสกุลผมก็ภูมิใจผมนามสกุลสุภาพจนลูกผมมาแย่บอกอาจารย์พ่อดีนะเราอยู่ที่ไหนเราก็สุภาพ เพราะเรานามสกุลสุภาพ หลายคนก็เปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเปลี่ยนโคตรเลยนะ จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะแล้วแต่ความเชื่อนะถ้าใครเปลี่ยนก็เรื่องของคุณนะแต่ผมไม่เปลี่ยนแล้วผมผมผมเชื่อผมนี้